สวัสดีค่ะ เรามาจากช่องเดอะซันคานะคะ หญิง ที่ปรึกษาการขายบริษัทมิซูรุ่งเจริญสาขาถนนบางนาตราดกม 26 ค่ะ วันนี้หญิงมีชุดแต่งรถ4ประตูสวยๆนะคะ มาให้ดูกันรับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ สวยยังไงตัวนี้ที่หญิงเอามาแต่งจะเป็นรุ่น 4 ประตูเกียร์ออโต้รุ่น GT นะคะ มาดูเลยค่ะเรามาแต่งอะไรบ้างตอนเริ่มที่ชุดแต่งตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปหน้าพลาสติกจะเป็น ABS เลยค่ะตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานและสวยงามด้วย ตัวนี้มีให้เลือกหลายแบบหลายสี คือเรามีให้เลือกหลายแบบมากมาย ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาแบบไหน ตัวนี้มันจะเพิ่มความดูความเป็นออฟโรดมันเท่มากๆเลยค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปของเราจะเป็นครอบ ไฟหน้านะคะครอบไฟหน้าตัวนี้เราจะเป็นสีแดงดำนะคะ สีแดงดำจะเพิ่มความดุดัน บึกบึนให้กับรถทำให้รถดูเท่และสวยมากขึ้นนะคะ กระจังหน้าตัวนี้เราทำเป็นสีดำเพราะปกติมันจะเป็นออกสีเงินเงินปกติ เราทำเป็นสีดำตัวนี้เราใช้ทำสีเอานะคะ เราไม่ได้ใช้ติดเป็นพลาสติกเพราะถ้าเกิดเราติดเป็นสติกเกอร์เนี่ยมัน จะใช้งานได้ไม่นานสักประมาณสักปีหนึ่งมันก็จะลอกออกหมดแล้ว ตัวนี้จะอยู่ได้ตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะชิ้นต่อไปค่ะจะเป็นครอบตัดหมอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกอย่างดีสีดำเงาเราใช้ผู้ติดตั้ง ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งมาติดให้ทุกท่านเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นชุดแต่งชายกันชนหน้านะคะ เป็นหูแดงตัวนี้จะเป็นช่วยในเรื่องของความบึกบึนแข็งแรงความออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หญิงใส่เป็นชุดแต่งซุ้มล้อให้เลย ตัวนี้เป็นงาน ABS แท้จากโรงงานเลยค่ะ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ ส่วนยางตัวนี้อยากจะให้ดูเลยนะคะ ยางตัวนี้เป็นของมอนเซอร์ค่ะ ที่เขานิยมกันมากเลยนะคะ ในตอนนี้ เป็นล้อแม็กขอบ 18 แม็กที่สามารถเลือกเลยค่ะ ว่าอยากจะได้แบบไหนบอกน้องเดี๋ยวน้องจัดให้ค่ะ ว่าอยากได้แบบไหนเอาแบบที่ลูกค้าถูกใจเลยนะคะ ส่วนตัวสติกเกอร์ตัวนี้เหมือนกันค่ะเรามีให้เลือกกว่า 24 ลายนะคะ มันดียังไง แต่งแล้วมันดูเท่ขึ้นมันดูออฟโรดแล้วมันดูดุดันขึ้นค่ะสติกเกอร์ตัวนี้ถ้าเราเบื่อแล้วมันเป็นสติกเกอร์แบบดีค่ะเวลาลอกออกแล้วค่ะจะไม่ทำให้เกิดรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะเรามีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นครอบมือจับค่ะครอบมือจับตัวนี้จะเป็นแบบดำเงาช่วยความเพิ่มความดุดันให้อีกนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นเบ้ามือจับค่ะเบ้ามือจับตัวนี้มีประโยชน์ยังไงคะกันรอยขีดข่วนค่ะแล้วก็เป็นแบบดำด้านคาดแดงทำให้มีความดุดันเพิ่มมากขึ้นตัวนี้ก็เลือกได้เช่นกันค่ะเรามีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกค่ะ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นข้อกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีดำเงาค่ะเรามีให้เลือกทั้งดำด้านแล้วก็ดำเงานะคะ ค่ะและชิ้นต่อไปนะคะเป็นราวหลังคาค่ะตัวนี้อยากจะบอกว่ามันแข็งแรงมากๆดูนะคะ นี่ คือมันแข็งแรงมากๆคือตัวนี้หญิงจะบอกว่าเราไม่ได้ใช้กาวแปะ แต่และเราก็ไม่ได้เจาะรถด้วยนะคะแต่รถแต่มันจะมีรูน็อตเดิมอยู่แล้วเราแค่ร้อยรูเดิมเข้าไปมันจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงค่ะเราไม่ได้ใช้กาวสองหน้ามาแปะไว้เฉยๆแน่นอนค่ะตัวนี้แข็งแรงมากลูกค้าสามารถจะซื้อแหลกหลังคามาใส่เพิ่มแล้วก็วางของได้เลยนะคะตัวนี้นะคะส่วนชิ้นต่อไปค่ะจะเป็น roll bar หลังเท่ของเราเลยแต่งก็ดูเท่ดูออฟโรดมากเลยคือต้องตัวนี้เป็นของฮัมเมอร์นะคะตัวนี้ นะคะมันจะเป็นราวหลังคาสีดำนี้นะคะเราจะมีไฟเบรกและไฟถอยให้ด้านข้างๆจะเป็นไฟ LED นะคะเป็นไฟถอยส่วนจะเป็นไฟถอยสีขาวส่วนด้านกลางเนี่ยตรงกลางจะเป็นไฟเบรกสีแดงนะคะเพิ่มความสวยงามและความออฟโรดสุดๆเลยค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวครอบฝากระโปรงท้ายค่ะซึ่งตัวนี้นะคะตอนนี้ที่หญิงนำมาเลือกแต่งตัวนี้จะเป็นที่มันเป็นโลโก้มิตซูบิชิแต่ตัวนี้มันมีหลายสีหลายแบบลูกค้าสามารถเลือกได้ตัวนี้จะช่วยอะไรช่วยเพิ่มความออฟโรดช่วยกันหินกระเด็นได้ด้วยนะคะตัวนี้มีประโยชน์มากค่ะเราสามารถเลือกได้หลายรูปแบบได้เลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นครอบไฟท้ายค่ะตัวนี้จะเป็นครอบไฟฟ้าจริงเลือกออกมาเป็นสีดำด้านเพื่อจะให้เข้ากับชุดแต่งที่มันเป็น ตัวครอบด้านหลังตัวนี้นะคะพอใส่แล้วมันจะดูดุดันแล้วก็ออฟโรดมากๆเลยนะคะตัวนี้ลูกค้าเลือกได้เช่นกันค่ะอยากได้สีอะไรแบบไหนเลือกได้เลยเรามีให้ลูกค้าเลือกได้หลายรูปแบบเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูออปชั่นภายในกันบ้างที่มันติดมากับรถเลยหญิงจะบอกก่อนนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น 4 ประตู Triton Double Cab ค่ะเป็นรุ่น Plus ของเราคือตัวยกสูงนะคะแล้วก็เป็นรุ่น GT ค่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่าภายในเรามีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นกุญแจ push start ค่ะ ตัวนี้สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเอากุญแจออกจากกระเป๋าได้เลยค่ะ นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มีระบบการลื่นไถลให้ด้วย และตัวนี้มีปรับไฟหน้าให้ด้วยนะคะ สมมติเรามีการบรรทุกเยอะๆหนักๆด้านหลังเราสามารถปรับ ไฟหน้าได้โดยที่จะไม่ต้องไปแยงตาคนอื่นเขานะคะ ตัวนี้นะคะจะมีระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะคะ Cruise Control ให้ด้วย แอร์แบ็กคู่ค่ะ นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงที่พวงมาลัยรับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ นะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เลิศมากเรามีกล้องรอบคันให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะด้านหน้าของเราได้จอทัชสกรีนด้วยค่ะ จอทัชสกรีนตัวนี้นะคะ เรามีบลูทูธสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลยนะคะ ค่ะ และตัวนี้นะคะเราจะเป็นแอร์ปรับออโต้ได้เลยค่ะ และนี่จะเป็นเกียร์ออโต้ของเราตัวเกียร์ออโต้ตัวนี้เราพัฒนามาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้6 speed พิเศษกว่านั้นคือ เราสามารถ ทำเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย เราสามารถ change เกียร์บวกลบปรับเกียร์ได้เองได้เลยนะคะ ตัวนี้ข้อดีของมันค่ะ คือมันจะช่วยให้เรื่องของความประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งดีมากค่ะตัวนี้ และตัวนี้นะคะของเราได้เป็นเบาะหนังจากโรงงานเลยค่ะ จากที่เราได้แนะนำชุดแต่งไปทั้งหมดแล้วนะคะ เป็นไงคะสวยไหม ถ้าสวยทักมาลิงก์มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ บอกได้เลยค่ะ อยากได้แบบไหน อยากชอบอันนั้นไม่ชอบอันนี้อยากเปลี่ยนอันนั้นบอกได้เลยเราแต่งตามใจท่านล้อแม็กเรามีให้ท่านเลือกมากกว่า100ลายนะคะ ทักลิงก์กันมาข้างล่างได้เลยนะคะกระซิบนิดนึงค่ะ จากประสบการณ์ขายของเรา 20 ปี ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกเบี้ยถูกที่สุดเลยค่ะ ดอกเบี้ยน้อยมาก ออกรถช่วงนี้หญิงบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆหมดไปนะคะ ชุดแต่งตามนี้ที่เห็นทั้งหมด เราจัดเต็มให้ทั้งหมดค่ะ ขอบคุณค่ะยังไงทักลิงก์มาข้างล่างเลยนะคะ แล้วเจอกันกับบริการดีๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ